คนไทยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่เห็นด้วยครับกับนโยบายยาบ้าห้าเม็ดถือว่าเป็นผู้เสพเพราะคนไทยมองว่าเขาไม่ใช่ผู้เสพครับเขาควรจะเป็นผู้ค้ามากกว่าครับในขณะเดียวกันคอนเซปต์ผู้เสพคือผู้ป่วยก็ยังคงเหมือนเดิมครับคนไทยจำนวนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกันครับฉะนั้นรัฐบาลอาจจะจำเป็นต้องยกเลิกหรือทบทวนนโยบายเหล่านี้ครับ นิด้าโพลครับได้ไปทำโพลเกี่ยวกับเรื่องของยาบ้าห้าเม็ดนะครับกับผู้เสพคือผู้ป่วยนะครับโดยโพลนี้เนี่ยนะครับได้ออกผลมาเมื่อวันที่เจ็ดเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะครับ คำถามแรกเราถามเกี่ยวกับสาเหตุของการแพร่ระบาดยาเสพติดในขณะนี้นะครับคนส่วนใหญ่ก็มองว่าเกิดจากยาบ้าเนี่ยมันมีราคาถูกหาซื้อได้ง่ายนะครับเช่นบอกหาซื้อง่าย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาถูก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อีกส่วนหนึ่ง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าเป็นที่ตัวกัญชานั่นแหละหาง่าย นะครับส่วนกระท่อมนะครับรวมทั้งน้ำกระท่อมเนี่ยนะครับก็หาง่ายเช่นเดียวกันอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากจากตรงนี้เราจะเห็นภาพอย่างหนึ่งว่าฐานคติดั้งเดิมเนาะที่เคยมีแต่อดีตนะครับผมจำได้ว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนนะครับนะสมัยผมเป็นนักข่าวเคยมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับวงการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับเคยพูดให้ฟังว่า เขามีฐานคติอยู่ข้อหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือไม่เป็นไปได้หรือไม่เขาตอนนั้นเขามีความเชื่อว่าถ้ายาบ้านะครับราคามันถูกลงคนจำนวนหนึ่งซึ่งอยู่ในวงจรในธุรกิจยาเสพติดเนี่ยจะตัดสินใจไม่เข้าสู่วงจรนี้เพราะเนื่องจากยามาราคาถูก แต่ผมบอกได้คำเดียวครับว่าฐานคตินี้ตอนนี้ผิดโดยสิ้นเชิงครับนะครับคำถามเราถามเกี่ยวกับเรื่องของคอนเซ็ปต์ผู้เสพคือผู้ป่วยนะครับก็ค้นพบว่าน่าสนใจดีนะครับคนไม่เห็นด้วยเลยนะกับคอนเซ็ปต์นี้เพิ่มขึ้นครับจากปีหกห้า หกห้ามีคนไม่เห็นด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีคนไม่เห็นด้วย หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนภาคใต้นะครับกับคนที่หกสิบขึ้นแต่พอเอา ไม่เห็นด้วยเลยครับกับไม่ค่อยเห็นด้วย รวมแล้วครับมีถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ มีคนสี่คนเดินมาครับมีสามคนครับ ชี้ไปในทางเดียวกันครับว่าไม่เอาแล้วคอนเซปต์ผู้เสพคือผู้ป่วย นะครับเพราะเขาไม่ใช่ผู้ป่วยจริงครับเขากลับกลายเป็นนะครับเป็นคนที่ทำลายสังคมต่างๆมากมายนะครับเดี๋ยวนี้สังเกตด้วยครับมันมีคดีเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรครับเมายาบ้าเอามาทำร้ายผู้อื่นทำร้ายคนในครอบครัวเผานู่นเผานี่เยอะแยะต่างๆมากมายนะครับส่วนกรณียาบ้าห้าเม็ดโออันนี้เป็นที่คุยกันนานมากครับนิด้าโพลเราเคยทำไว้แล้วครับว่าประชาชนเนี่ยบอกว่าเม็ดเดียวก็พอ ให้ถือว่าเป็นผู้เสพนะครับแต่รัฐบาลดันไปเอาห้าเม็ดครับถือว่าเป็นผู้เสพผิดมหันต์ครับนโยบายนี้คนไม่เห็นด้วยเลยครับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยเห็นด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมแล้ว แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเรียกง่ายๆคือถ้าเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนะเกรด เอ แล้วครับนะครับคนภาคใต้นะครับสูงสุดเลยครับกับคนภาคตะวันออกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับที่บอกนโยบายนี้นะครับไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งฉะนั้นอันนี้รัฐบาลควรต้องหัดมาทบทวนบ้างนะครับถามว่ากี่เม็ดล่ะ ถึงจะเหมาะสม คนส่วนใหญ่ครับนะครับกับพูดในทำนองว่า ยังคงยืนยันครับไม่เห็นด้วยกับคอนเซปต์ นะครับว่าผู้เสพคือผู้ป่วยไม่ว่ายาบ้าจะกี่เม็ดก็ตามโดยมีคนถึงประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับสูงกว่าเมื่อปีหกห้าที่มีเพียงแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้น นะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยแม้ว่าจะมีคนบอกว่าหนึ่งเม็ดนะครับว่าดีที่สุดแต่ก็มีเพียงแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยสรุปแล้วครับคนไทยครับไม่เห็นด้วยกับนโยบายเหล่านี้ทางรัฐบาลอาจจะจำเป็นต้องยกเลิกหรือทบทวน นโยบายผู้เสพคือผู้ป่วยหรือแม้กระทั่งนโยบายยาบ้า ห้าเม็ดถือว่าเป็นผู้เสพ อย่าไปฟังกลุ่มสิทธิมากนะครับให้พยายามนึกถึง ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคมไทยไว้บ้างครับขอบคุณมากครับ
Nida Nida.